สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับช่อง Ramkhunzro นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Plants versus. Zombies สอง นั่นเอง ผมก็ไม่รู้นะว่า Plants versus. Zombies หนึ่ง เป็นยังไง ผมเห็นเขาเล่นกันนะครับ ตั้งนานแล้วแหละ แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เดี๋ยว วันนี้จะลองมาเล่นดูครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับผักอะไรพวกนี้นะครับผม หลายอย่างเลย น่าจะสนุกนะ โอเค ก็จะเป็นพวกซอมบี้นะครับ ก็มีบอกเขาก็เป็นเกมบอกว่า Plants versus. Zombies ครับ เอาถั่วตัวนี้วางไว้ตรงบริเวณนี้ครับ ผมจะขอ อ๋อ วางไว้ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม มันจะครอบคลุมตรงนี้หรือเปล่า มันจะยิงไปตรงไหนผมไม่รู้นะ อ๋อ โอเค แล้วก็ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะ ให้เก็บพระอาทิตย์เหรอ ตึ๊บ ได้ห้าสิบอ๋อ แล้วก็เก็บเหรียญเพื่อมาปลูก ปลูกปลูกพืชอีก นี่แบบนี้นะครับ โอเค อันนี้คือเพิ่ม speed เหรอ อ๋อ นึกว่าอะไร อ่ะงั้นเพิ่ม speed หน่อยละกัน นี่ได้เหรียญมารัวๆเลย แล้วเราก็วางไป อ๋อ มันยิงเป็นแนวตรงฮะ ก็เล่นสนุกอยู่นะครับ สำหรับ Plants versus. Zombies เออ วางไป วางไป ฟึบ อ่า เอ้ย ได้พืชตัวใหม่เหรอ เป็นเหมือนทานตะวันนะครับ จริงด้วย สามารถสร้างดวงอาทิตย์ให้กับเราได้ เฮ้ย สุดยอด อ๋อ นี่คือบ้านเราเหรอ โอเค โอเค กดตรงนี้เพื่อ เออกดตรงนี้แล้วเอา เราเอามาวาง อ๋อ แบบนี้ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เอามาวาง กดตรงนี้ แล้วก็เอามาวาง แบบนี้ อ๋อ โอเค นี่คือการปลูกทานตะวันนั่นเอง มันจะมาแถวนี้ก่อนใช่ไหมโอเค ผม นี่นั่นไง เดาถูกด้วย ค่อยๆวางไปนะครับ ไม่ต้องรีบ ผมยังไม่เห็นทานตะวันเลย มันจะผลิตตอนไหนเนี่ย มันจะผลิตให้ตอนไหน เรายังไม่รู้นะครับ ผมยังไม่เห็นทัน อ่า นี่ไง แบบนี้นี่เอง
ยังยังไม่หมดเวลานะเหลืออยู่อีกสิบนาที
เฮ้ย ครับผม โอเค ได้วอลนัทมา โอเค ได้วอลนัทมานะครับผม
สำหรับเกมนี้นะครับ ผมก็เคยเล่นไปแล้วนะ แต่ผมก็ลบทิ้งไปแล้วนะครับ
นี่คือพี่สุดหล่อนะครับผม
เนื่องจากขี้เกียจเล่น
ตอนนี้ subscribe ถึงหนึ่งร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเปิดหน้า พี่สุดหล่อให้ดูนะครับผม แน่นอนว่าหล่อไหม ไม่หล่อ เอ้ยหล่อหล่อหล่อโอเค วางทานตะวันไปก่อนนะครับผม โอเค จึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางตัวนี้ไปด้วย โอ้ไม่นะ ทำไมหน้าวอลนัทเป็นอย่างนั้นล่ะ โอเค
มันจะตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ เฮ้ย วอลนัทเสริมได้ไหม โอ้ไม่ ออกไปอีก ไม่นะ วอลนัท ไม่นะ ไม่ โอ้ โอ้ไม่นะ โอเค ตรงนี้วางได้ เราเสริมให้กับวอลนัทได้ไหม วอลนัทเสริมไปสิ ไม่ ไม่นะ โอเค ยิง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  อะไรน่ะ ซอมบี้มีหัวสมองเหรอ โอเค เรียบร้อย เอ้ย อะไรอ่ะ นี่มัน ถั่วหรือเปล่า potato อ๋อ potato มิ้น เหมือนหัวเขาจะเป็นระเบิดหรือเปล่า อ๋อ โอเค Lady Set เพน ไป ตอนนี้เราก็มีพืชเยอะพอใช้ได้นะครับผม โอเค เฮ้ย อะไรนะ มันโผล่หัวออกมาแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย ตูม เฮ้ย ระเบิด นี่มันระเบิดนี่นะ ระเบิดแล้วก็ต้อง เอ้ย ชึบ วางวอลนัทไปก่อน แล้วก็วางระเบิดเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็วางพืชไปตรงนี้ โอเค เพื่อเป็นการถ่วงเวลา โอ้ไม่นะ โปโต้ เออ ระเบิดทันเฉย โอเค วอลนัท เตรียมวางวอลนัทไว้ตรงนี้ โอ้ จึ๊บจึ๊บ อ้าวไม่นะ เฮ้ย สามารถขุดทิ้งได้ โอเค เพิ่งเห็น โอ้ไม่นะ ตรงนี้มีไอ้ตัวนี้อยู่ โอเค เออ วาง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 วอลนัท วอลนัท โอเค กินวอลนัทไป เออ ไม่นะ ระเบิด ให้มันมาโดนระเบิดดีกว่า วัดตูม เรียบร้อย อะไรน่ะ กะหล่ำปีอย่างนั้นเหรอ แคบเบจ ใช่ มันคือกะหล่ำปี มาดูกันต่อเฮ้ยอะไรน่ะป้ายหลุมศพ ซอมบี้ด้วย ซอมบี้มันจะโผล่ออกมาหรือเปล่า เพิ่ม speed ไป นี่นะครับผมก็จะวาง ทานตะวันไว้แบบนี้ผมเคยเห็น เขาเล่นกันนะครับผมแบบนี้นั่นเอง โอเคโอเค วางกระหล่ำปีไปนะครับผม ไว้ด้านหลังแบบนี้ แล้วก็รับรับรับ เฮ้ยกระหล่ำปีนี่ โยนกระหล่ำไปเลยนะครับผม โอเค วางไปต่อวางไปต่อ จึ๊บ โอเคโอเค นี่ จัดทีมให้สวยงามนะครับผม เฮ้ยตรงนี้มีป้ายหลุมศพอยู่จึ๊บ โอเคตรงนี้ด้วย เอ้ยมัน ตัวนี้นะครับผมมันจะยิงไปข้างหน้าเท่านั้นนะครับ โอเค ก็วางกระหล่ำปี อ้าวได้แล้วเหรออะไรน่ะ ซอสพริก เอามาทำไม อันนี้ใครเดี๋ยว เออ เออโอ้ ฉันขอยืมซอสได้ไหมซอสร้อน จะมากินกับทาโก้ ยำยำยำ โอ้มันอร่อยมากเลยอ่ะโอ้ เอออะไรอะ time machine อะ machine อะไรสักอย่างเนี่ย เอ้ยรถอะไรน่ะรถรถพูดได้อะไรเนี่ย ผมลืมเปิดเสียง ขอโทษอะไรเนี่ย ทำไมซอมบี้หัวโต ย้อนเวลาเหรอ หรือว่ามาในอนาคต โอ้โห อย่าบอกนะว่าเราย้อนมา เวลามาในอียิปต์ โอ้โหโอ้โอ้โห อะไรนี่ข้าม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 ไปก่อน มีซอมบี้ ให้กดตรงนี้แล้วเอามาใช้ตรงพืชเหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ยยิงโคตรรัว ยิงรัวมาก โอ้ เหมือนจะเป็น ปุ๋ยเหรอ ไม่แน่ใจนะครับ ก็ผมก็จะวางทานตะวันไปก่อน โอเค เออ ทำไมซอมบี้มันตัวสีเขียวๆอ่ะ โอเค เดี๋ยว วางกระหล่ำปีกันเฮ้ยเก็บ งั้นต้องใช้กระหล่ำปีซะหน่อยอุ้ย อุ้ย อย่างเท่เอ้ย ไปดิ เออโดน เอ้ยใช้ไปดิปึ๊บ โอ้ ในตัวมีปุ๋ยนะ ในตัวมีปุ๋ย สุดยอดไปเลย โอเคโอเคเก็บมาเก็บมาทานตะวัน เก็บกระหล่ำปีมาเก็บ อะไรมาเก็บอะไรมาเออเก็บอะไรนั่นแหละ แล้วก็ปึ๊บ เอ้ยเอ้ยอะไรน่ะ ฟาโลเหรอ เฮ้ยใช้ไปก่อน เออ ไม่ไม่ตายก็อีกทีหนึ่ง อะไรอ่ะ มันคืออะไร น้ำแข็งสายฟ้า แล้วก็อะไรก็ไม่รู้สีเหลืองๆเลี้ยวเหรอ คืออะไร โอเค ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกไปออกไปก่อน อุ้ยระเบิดเยอะเลย มีตัว หัวถังด้วยนะ โอ้โห ไม่นะ โปเตโต้ค่ะ ระเบิด ระเบิดไปหมดเลย เฮ้ย ไม่มีทานตะวันให้ด้วย มีทานตะวันแค่สองตัว เฮ้ย ใส่ปุ๋ยกับทานตะวันได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรารอปุ๋ยนะ เฮ้ย ตรงนี้คืออะไร ใช้ได้หรือเปล่าทุกคน สายฟ้า เอ้ย อะไรอะ อะไรอะ สายฟ้าอีกทีหนึ่ง เฮ้ย แล้วก็อันนี้คือน้ำแข็งหรือว่าอะไร โอเค เก็บปุ๋ยมาแล้วก็ใส่ให้ทานตะวันเอ้ย โอ้โห แล้วก็น้ำแข็งอีกทีหนึ่ง ยาวยาวยาว แล้วก็กระหล่ำปีหน่อย อึ๊บ แล้วก็ไอ้ตรงนี้คือ เฮ้ย ปัด ปัดซอมบี้ออกไปเลย โคโคตรเถื่อน แผนที่เหรอ โอเค มาดูกันมันคืออะไร แผนที่นะ โอเค โอเค เดี๋ยว ก็ อืม เฮ้ย ถ้าเราสู้ด่านนี้เราจะได้ทานตะวันอย่างนั้นเหรอ อืม โง่ ถ้าเราเล่นแล้วเราก็จะได้อันล็อก ทานตะวันนั่นเอง เดี๋ยวค่อยมาทำในคลิปหน้าละกันนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิป Plants versus. Zombies สอง อี พี หนึ่ง นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ